จังหวัดเชียงรายมีมีตลาดนัดวัวควายกี่แห่งครับ
ตลาดเชียงราย
ครับ
เชียงรายมีอยู่เดี๋ยวมัน ห้วยผากั้ง นี่สอง วันตาสาม สามที่
บ้านต้าที่อำเภอขุนตาลใช่ไหมครับ เอ่อที่นี่ บ้านน้ำรัด ตำบลธารทองครับ
เออนะนะน้ำรัดหนึ่ง เชียงราย ที่ ที่วัดห้วยผากั้งน่ะ
ครับ จังหวัดเชียงรายนี่อยู่ในเส้นทางค้าวัวข้ามพรมแดนไหมครับที่ส่งไปจีนฮะ
ไม่มีครับ
อ๋อ
มีครับ
ครับ
แต่ก่อนนี่มีอยู่ดีนี่ปุ่นมือข้ามครับ
อืม มีพ่อค้าเวียดนามพ่อค้าลาวมามามาซื้อไหมฮะ
ไม่เห็นมาครับ
อืมเป็นส่วนมาก
มันมาจะมา ตลาดโน่นพะเยานะครับ
อ๋อครับผม
เวียดนามมานะ แต่นี่มันมีมาครับ มาเห็นมาเลย
เอ่อการการซื้อขายในในตลาดแห่งนี้ นำนำเข้าโรงฆ่าสัตว์หรือว่านำไปขุนต่อครับ
ผมก็สักฆ่าสัตว์นะครับ
อืม <laughs> รถคันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
พะเยากันนะฮะ
จากพะเยาใช่ไหมครับ
ถ้าจะ
วัวฝูงนี้เป็นวัวที่จะส่งต่อไปไปไปประเทศลาวประเทศจีนไหม
เออนี่เป็นน้ำขุนไว้ก่อนกัน
ไปขุนก่อน
ออกอยู่
ส่งส่งออกอยู่ใช่ไหมครับ
เออพระขุนอยู่
อืม
ยังยังยังไปเดี๋ยวแหละ
มีทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมที่ที่แห่งนี้ตลาดแห่งนี้
เออ ทุกอาทิตย์แล้วก็วันวันพฤหัสนู่น
อืม
ตลาด วัดห้วยปะก้างตรงข้ามวัดห้วยปะก้าง
ครับผม
วันพฤหัส
อยู่ในเดียวเนาะ
นี่ที่เขาจะว่าเขาอยากขายเนี่ยเพราะเขาไปอีสานเนี่ยไปไหน ทำไมเรียบร้อยแล้วไง
จะเอาหมูนี่ไปลบลบลบข้างน้อยอีกอ่ะ
ว่าไปเลยเอาสองตัวไปถมสองตัวไปก็ ต้องคิดเองได้ชื่อ
นี่ขาลงนะพ่อ มาถมตัวนี้นิ้วว่าบีบเอาเนี่ย
ผมคือพอบัญชีบอกตัวนี้แล้วก็ขอตังค์สองร้อย เพราะว่าถ้าว่าราคาเนี่ยนะ ผมขอตังค์สองร้อยนะถ้าว่ามันแม่นป๊บนะผมกินเลยสองร้อยนี่ กินดิบเลยอ่ะ
เอาว่าอย่างนั้นเขาว่าผมจะเอาไปหยอกท่าน
เอาลูกเบาหลานเบามันก้าวมันก้าวควายน่ะ มันตุ้ยนี่แค่น้อย เดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้ว
ครับ
ผมไม่ใช้ละ
เมื่อวานที่อำเภอขุนตาลได้ลองชิมเนื้อเนื้อควายครับ
อ๋อ ตลาดใหญ่ไหม
ตลาดซื้อซื้อจากอำเภอพญามังรายครับ
อ๋อซื้อไปเหรอ
ใช่ครับเป็นเนื้อ
ซื้อไปก้อย
ซอยจุ แต่คนทางอีสานไม่ค่อยกินนะครับ เนื้อเนื้อควาย แต่แต่มีการเลี้ยงอยู่
เนื้อวัว
กินเนื้อวัว
อ่าโชคดีนะผู้หวังครับผม
เดินทางปลอดภัยครับพ่อ
พยัคฆะด้วยนะ
อืม สี่ แม่น
ที่เดี๋ยวของเอาเอา มันซ่องตำมันเอา
แม่น
เนาะทำมันผมได้
ที่ซ่อนมันนั่นน่ะมีไหน
ไอ้เหมือนตัวเนี่ย
แม่ในห้องหวังอ่ะ
โอ้แม่มัน
น้าลูกเหลือมใส่ไว้ใส่ใส่ก็ใส่กันขึ้นเกียร์นะเนาะมีรถพอเนาะ
ใส่ควายแล้ว จะได้ขายเหมือน
จะได้ขายอ่ะ นักยิงอย่างอย่างนั้นแหละ
พ่อครับวัวที่ซื้อไปเนี่ยซื้อซื้อไปขุนเพื่อเพื่อส่งออกใช่ไหมครับ
ซื้อขายทั่วไปแล้ว
อ๋อซื้อซื้อไปขุนแล้วก็ขายต่ออืม
ซื้อแล้วก็ขาย
ครับ
ไอ้นี่เนี่ย อันนี้ใบใหม่ มันนอนผมนอนนะน้อย
จบแล้วเด้อ เออบ้านดอนอยู่เหรอ จบแล้วจบแล้วเหลือตัวคนเดียวเลย เอาไปรถมาเลย เหลือเหลือแมวอยู่เหลือแมวอยู่
มาที่นะ
เออแปลกเนาะ
ขนาดเอาไว้แต่ก่อนเอาไว้นี่ไปมัดล็อกไว้แล้วมันรูดออกไปตัวหนึ่ง
หัวน้อยปลาโลดอ่ะ
วันไปไหนหมูผมว่าไปไหนนะ
ผมนึกว่าเออจะกลับไปนะ
เดี๋ยวแม่เจ้า เจ้าหาวันหนึ่ง อันนี้เสียงห้องห้องมาแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวพออย่างอ่ะน้อยอย่างนะบอก
เอาซาไปเชื่อมอยู่โน่ พ่อ จะบ้านเขาไปกินข้าวโม
ไม่กินหนอกหม้อ เอ๊ะ ไป ปัดจะได้ก็ได้กัน โอ้ตัวนี้กินยาลูก อ๋อตัว เอาปล่อยละนี่ไปไหนกัน เอากินยาลูก
ลองซิมซอยจุเนื้อควายครับ กินครั้งแรก แจ่วแบบปรุงแบบ ภาคอีสานเรานะครับ เราต้ม เฮ็ดมาจากข้าว ข้าวเหนียว